แข่งกันหวานส่องเจ็ดคู่รักคนบันเทิงโพสต์ต้อนรับวาเลนไทน์มีใครบ้างมาดูแน่นอนว่าทุกๆวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปีจะตรงกับวันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์คู่รักจากทั่วทุกมุมโลกจะแสดงความรักให้ดอกไม้หรือของแทนใจแก่กันและกันเช่นเดียวกับซุปตาคนบันเทิงบ้านเราที่จะออกมาโพสต์โมเมนต์หวานๆผ่านอินสตาแกรมให้แฟนคลับได้รับชมกันบอกเลยว่าแต่ละคู่หวานฉ่ำไม่มีใครยอมใครเลยค่ะและวันนี้ทางเราได้รวบรวมเจ็ดคู่รักคนบันเทิงที่ออกมาโพสต์ภาพน่ารักน่ารักมีทั้งคู่ที่แต่งงานแล้วคู่ที่กำลังจะเป็นว่าที่บ่าวสาวในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าและคู่ที่เพิ่งเปิดตัวคบหากันหมาดๆจะมีใครบ้างมาชมกันค่ะนาย - ใบเฟิร์นวาเลนไทน์ปีแรก จั๊กจั่น - เคคู่สามีภรรยาสุดคลั่งรัก เมย์ - ไฮโซ บิ๊ก อัครวัชรภาพนี้ลุ้นแต่งงานแอรินไฮโซเบนเลื่อนสถานะจากแฟนสู่สามีภรรยาก๊อตริชชี่คู่หวานจนหลายคนอิจฉาจ๊ะจิตตาภาเอิญนิธิพันธ์คู่รักสุดแซ่บมาร์คคิมเบอร์รี่แต่งแน่ปีนี้ว่าที่บ่าวสาว